สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง P.Payu ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงมีอะไรใน เอ็ม วี Vanilla ของสาวสาว LYRA ผมขอเท้าความไปก่อนแล้วกันก็ในที่สุดนะครับ หกสาวแห่ง LYRA เนี่ยก็ได้ปล่อย เอ็ม วี ของซิงเกิลที่สองมานะครับ ในชื่อเพลงของ Vanilla โดยเหล่าพินนะครับ ก็เฝ้ารอกันอยู่สักพักเลย เพราะว่าตามที่ทาง Official ประกาศเนี่ย ก็บอกว่าปล่อย เอ็ม วี วันที่ สิบสาม แต่น่าจะติดปัญหาเรื่องคุณภาพนะครับ ก็เลยเลื่อนวันเปิดตัวเป็นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แทน โดยในซิงเกิลนี้นะครับ ก็ได้โปรดิวเซอร์คู่หูคู่เดิมนะครับ คือพี่เจมณฑลจิลา แล้วก็คุณริชาร์ดเคเกอร์ ซึ่งเป็นทีมเดียวกันกับทำ เอ็ม วี Debut ซิงเกิล LYRA นั่นเอง โดยที่เพลงวานิลาซิงเกิลที่สองนี้นะครับ ก็เราจะได้ฟังดนตรีที่สดใสมากขึ้นนะครับ สามารถโยกตัวตามได้ แต่ถ้าฟังเนื้อหาดีๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่เศร้าเนาะ มันยังแบบไม่ move on จากความคิดถึงนะครับ ความทรงจำดีๆในอดีต โดยที่คนที่แต่งเนื้อเพลงนี้นะครับ ก็ได้อัตตาแรปเปอร์ชื่อดังนะครับ โปรไฟล์ไม่ธรรมดา เพราะว่าจบเอกกีตาร์แจ๊สจากวิทยาลัยดุริยศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล ก็คนนี้ก็สร้างชื่อไว้เยอะครับ ถ้าใครที่สนใจดนตรีแนวนี้นะ แนวหม่นๆอย่างนี้นะครับ ลองไปฟังเพลงแย้มบานของอัตตาได้ ไม่แปลกใจเลยที่ความสามารถของอัตตาเนี่ยทำให้เพลงวานิลาดนตรีดูสนุกเนี่ย มันยังมีความปนเศร้าได้ด้วยนะ ในส่วนของมิวสิกวิดีโอนะครับ ก็ได้ผู้กำกับรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ ชื่อคุณแมวประภาวีจินสิทธิ์นะครับ ก็เป็นเพื่อนกับคุณแคลร์นะครับ ผู้กำกับของสามร้อยหกสิบห้าวันบ้านฉันบ้านเธอ โดยทางคุณแมวเนี่ยก็ฝากผลงานไว้มากมายครับ ก็สามารถไปดูได้ใน Google เนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ มาถึงในส่วนของผมที่จะมาในคลิปนี้ละ มีอะไรใน เอ็ม วี วานิลาบ้าง ที่ผมไปดูมานะครับ หนึ่งเลย แผ่นเสียง LYRA โดยที่แผ่นเสียงเนี่ยจะอยู่ในฉากของเนยนะครับ ตอนเก็บแผ่นเสียงอยู่ ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมของเมืองนอกอะครับ แล้วก็ของเกาหลีเองด้วย ที่จะทำอัลบั้มนอกจากเป็น อ่า ซีดี แล้วเนี่ย ยังมีแผ่นเสียงไวนิลเป็น Limited Edition ด้วยนะครับ มีใครบ้าง จัสติน บีเบอร์ก็ทำ เซเลน่า โกเมสก็ทำ แบ็คพิงก์ก็ทำ บี ที เอส ก็ทำ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับ ถ้า LYRA จะทำ ถ้าถึงวันนั้นจริงๆก็ให้ทุกคนเก็บตังค์ไว้ให้ดีๆนะครับ จะได้ซื้อกันได้ <laughs> สอง โทนสีใน เอ็ม วี อันเนี้ยเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูจาก เอ็ม วี จริงๆแล้วเนี่ย เราจะเห็นอยู่ด้วยกัน สาม โทน นั่นก็คือโทนสีฟ้า โทนสีชมพู แล้วก็โทนสีเหลือง โดยที่ผมมองนะครับ โทนสีฟ้าเนี่ยจะแสดงถึงปัจจุบัน โทนสีชมพูจะแสดงถึงตัวตนในโลกโซเชียล และสุดท้ายก็คือโทนสีเหลืองที่แสดงถึงอารมณ์ ของอดีตหรือว่า ความคิดถึงอยู่นะ ในส่วนโทนสีฟ้านะครับ ก็จะมีฉากของปัน เจนนิส นิว ฟอนต์ แล้วก็ตอนขับรถ อ่า ตัวนี้ก็แสดงให้เห็นถึงปัจจุบันจริงๆนะครับ แล้วก็โทนสีชมพู อันเนี้ยผม ประเมินเองแล้วกันนะครับ ก็จะอยู่ในฉากของ เจนนิสกับนิกกี้ แล้วก็ฉากห้องของนิกกี้เองนะครับ โดยที่ผมมองสีชมพูเนี่ยเป็นโลกโซเชียล เพราะว่า ในฉากของเจนนิสนิกกี้เนี่ย ต้นไม้มันเป็นฮาโลแกรมอะครับ แล้วก็มีคำว่าไม่เหมือนเดิมเนี่ยฉาบอยู่บนตัวของน้องทั้งคู่ ซึ่งในความคิดเห็นของผมเนี่ยก็เปรียบกับ เออ เป็นการที่ตัวน้องเนี่ย แสดงให้คนอื่นเห็นว่า เฮ้ย เราไม่เหมือนเดิมนะเว้ย อ่า และคำว่าไม่เหมือนเดิมเนี่ยก็ไปโผล่อยู่ในจอคอมพิวเตอร์ของฉากของนิกกี้ด้วยนะครับ และนิกกี้เองก็ลบคำนี้ออกตอนประมาณกลางเพลงเนาะ แล้วก็ตอนจบเนี่ยก็เปลี่ยนคำจากคำว่าไม่เหมือนเดิมเป็นคำว่ายังคิดถึง และสุดท้ายนะครับก็คือโทนสีเหลือง โทนสีเหลืองเนี่ยจะเห็นหลักๆเลยในส่วนของ เนยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ฉากที่มองรูปปั้น แล้วก็ฉากเก็บไวนิล และผมมาสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็ สิ่งของทุกอย่างที่ทำให้นึกถึงอดีตเนี่ยจะมีสีเหลืองไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็ลองไปหาดูแล้วกันว่า ตรงตามที่ผมคิดไหม เออแต่ที่หลักๆเลยนะครับ ก็คือฉากที่นึกถึงอดีตของแต่ละคนเนี่ย จะเป็นมูดโทนสีเหลืองทั้งหมด ไปดูตัวอย่างกันเลยฮะ
Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ
ลองไปดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ส่วนใครที่ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ